เราแกงปลาตัวใหญ่ พี่น้องฟังนะครับ เขาถามว่าเราแกงปลาตัวใหญ่ อ่า โดยไม่เอาขี้ปลาออก ฟังให้ดีนะ แกงนั้นจะกินได้ไหม อ่า ฟังนะ คำถามเขาถามว่าเราแกงปลาตัวใหญ่ อ่าจะเป็นปลาทูปลามงอะไรปลานี่อ่า ทีนี้ที่พี่น้องถามเนี่ย โดยไม่ได้เอาขี้ของปลานั้นออก แต่เราแกงเข้าไปแล้วนะ เขาถามว่าแกงนั้นกินได้ไหม อ่า ฟังให้ดีนะครับพี่น้องฟังนะ ซึ่งจากปกติ ที่เราได้รู้กันและในกิตับทั่วๆไป อ่าเขาจะบอกเลยว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่เขาจะวัดด้วยประมาณการสองนิ้ว ถ้าสองนิ้วลงมาไม่ถึงเล็ก สองนิ้วลงไปอ่าสองนิ้วขึ้นไปไม่ไม่ถึงใหญ่ เข้าใจนะครับ ทีนี้ ถ้าปลาเล็กๆศาสนานี่อนุญาตเลย กินทั้ง อ่า ทอดทั้งตัว แต่ไม่ได้หมายความว่ามีเลือดติดข้างนอกไม่ล้างนะไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้นายิสภายนอกนะวาญิบต้องล้างอยู่แล้ว แต่มุดแต่พูดถึง สิ่งที่อยู่ในตัวปลาในพุงปลานะ เข้าใจนะครับ ในพุงปลานั้นไม่เอาออกก็ไม่เป็นไรถ้ามันเล็กนะความหมายคำว่าเล็กคือสองนิ้วลงมา เช่นปลาชิงชังปลากระบอกขนาดเล็กปลาทูแขกอะไรเป็นต้น เข้าใจนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยส่วนปลาตัวใหญ่ ในแง่ปลาตัวใหญ่สองนิ้วขึ้นไป เป็นที่รู้กันทั่วไปวาญิบจะต้องเอาขี้ออก ตับไตไส้พุงนั้นจะต้องเอาออก เข้าใจนะ ส่วนนายิสด้านนอกเลือดติดนู่นติดนี่ไอ้นั้นมันต้องเอาออกอยู่แล้วไอ้นั้นมันต้องล้างอยู่แล้วตัวเล็กก็ไม่ได้ถ้านายิสภายนอกนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่ง อ่ะมักง่ายก็คือบ้อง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 ล้างเฉพาะข้างนอกไส้ก็ไม่ได้เอาออกพุงขี้ไม่ได้เอาออก ที่พี่น้องถามว่าแกงนั้นน่ะจะกินได้ไหม อ่ <laughs> พี่น้องครับ ซึ่งเมื่อปลาตัวใหญ่ ฟังให้ดีนะจะมีคีลาฟอุลามะ ในแง่การกระทำ กาวมุตามะจะฮุกมฮารามนั้นทำแบบนั้น แต่ ในแง่กิน แค่นาจิสเฉพาะขี้ในพุงปลาปลาเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่ ในแง่กินศาสนาอนุโลม ถ้าพี่น้อง เคยเรียนกิตาบฟอรอมาซาเอลจะมีบอกในกิตาบฟอรอ ว่าเออ เมื่อเกิดแกงเข้าไปแล้วแกงนั้นนะยังคงใช้ได้เว้ยกินได้เว้ยแต่เฉพาะ เป็นนาจิสด้วยสาเหตุขี้ปลานะอย่านาจิสด้วยสาเหตุมีอย่างอื่นนะเข้าใจนะครับ อ่าแต่ถ้าเราคิดเองโดยที่เราไม่ได้เรียน เออเมื่อการกระทำนั้นฮารามอุลามะว่าฮาราม มันต้องกินไม่ได้เลยแกงแต่เปล่าเลยครับกินได้นะครับ <laughs> ผมยืนยันว่ากินได้ในกิตาฟอรอผมยังจำนะครับ แต่การกระทำนั้นไม่ดีเลย แต่ถามว่ามีบ้างไหมอุลามะที่ว่าการกระทำนั้นน่ะ ที่ศาสนาที่อุลามะฮุกมมักรุฮมีไหมมีแต่กล่าวดอเอฟ ที่ว่าสับแบบ ตัวใหญ่ก็คือแบบล้างเฉพาะข้างนอกแล้วก็สับสับแล้วก็แกงเลยการกระทำมักรุฮก็มีที่อุลามะว่านะ แต่ที่พี่น้องถามเมื่อแกงแล้วนี่เนี่ยแกงนั้นกินได้ไหมไอ้นั้นกินได้นะครับ ซึ่งมาต่างกับถ้าเกิดว่ามีขี้จิ้งจกลงเข้าไปตกหล่น หรือลงลักษณะยังไงก็แล้วแต่เข้าไปอยู่ในแกง อันนี้เจ้าเลยจบเลยทีนี้กินไม่ได้เลยทีนี้ อ่าเพราะมันเป็นนาจิสนอกแหละ <laughs>